สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ
วันนี้คุณรตีจะพาไปเที่ยวประเทศ Tanzania นะคะ ในทวีปแอฟริกาค่ะ ซึ่งคุณรตีไปประเทศนี้มาเมื่อปี สองพันสิบสาม ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมที่เราไปทำที่ประเทศ Tanzania นี่ก็คือเอ่อเราไปปีนเขาคิลิมานจาโร และก็ไป Safari ค่ะ ในช่วงระหว่างทางที่พวกเราไป Safari นี่นะคะ ทางไกด์หรือผู้นำเที่ยวของพวกเราเนี่ย ก็พาพวกเราไปแวะชม หมู่บ้านของชนเผ่าเผ่าหนึ่งนะคะ คือชนเผ่า Maasai นะคะ ชนเผ่า Maasai นี่นะคะ เป็น ชาติพันธุ์กึ่งเร่ร่อนนะคะ เขาบอกว่ามีประชากรอยู่ประมาณทั้งหมดประมาณ แปดแสน คน ซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศ เคนยานะคะ แล้วก็ประเทศ Tanzania นะคะ ชนเผ่า Maasai นี่เขา เลี้ยงฝูงสัตว์ตามทุ่งหญ้านะคะ ซึ่งอยู่รอบๆตีนเขาคิลิมานจาโรที่ประเทศ Tanzania มานานกว่า สามร้อย ปีแล้วค่ะ เชื่อกันว่าชนเผ่า Maasai นี่นะคะ อพยพมาจากแถบลุ่มแม่น้ำไนล์นะคะ ทางตอนเหนือ ลงมาทางตอนใต้นะคะ ตามหุบเขาซุด Great Rift Valley นะคะ อาหารหลักของชนเผ่า Maasai ก็คือนมนะคะ ทั้งนมวัวและก็นมคนค่ะ ชนเผ่า Maasai นี่นะคะ เอ่อ เขาจะฆ่าสัตว์หรือฆ่าวัวฆ่าควายนี่นะคะ กินเป็นอาหารก็ต่อเมื่อเอ่อมีงาน ฉลองมีงานพิธีที่สำคัญจริงๆอะนะคะ เช่นงานที่ผู้ชาย อีกรุ่นหนึ่งของชนเผ่านะคะ ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งประมาณนี้นะคะ แต่โดยทั่วไปเนี่ยวัวหรือควายเขาจะไม่ฆ่ากิน เขาถือว่าเป็น เป็นสัตว์หรือเป็นสิ่งที่ล้ำค่านะคะ วัวหรือควายนะคะของชนเผ่า Maasai เนี่ย เขายังใช้เป็นสินสอดนะคะ เมื่อ ผู้ชายไปสู่ขอหรือแต่งงานกับฝ่ายหญิงตามประเพณีอีกด้วยนะคะ ชนเผ่า Maasai ไม่มีบ้านเป็นหลังที่ถาวรค่ะ เขาจะอยู่บ้านที่เป็นกระท่อมโครงไม้นะคะ ซึ่งพอกด้วย โคลนนะคะ หรือขี้วัว นะคะ แล้วก็ล้อมรั้วด้วยไม้พุ่มที่มีหนาม
ทุกสามหรือสี่ปีนะคะ เมื่อทุ่งหญ้าที่แถบที่เขาอยู่เนี่ยมันโกรนเกรียนหมดแล้วนะคะ และรั้ว ที่อยู่รอบบ้านเขานะคะ หมดสภาพแล้ว ทั้งเผ่าเขาก็จะออกเร่ร่อนหาที่อยู่ใหม่ต่อไปค่ะ ชนเผ่ากลุ่มนี้นะคะที่ประเทศ Tanzania ในช่วงที่คุณรตีไปนี่นะคะ ทางไกด์หรือผู้นำเที่ยวนี่นะคะ เขาก็จะพาพวกเราไปแวะชมหมู่บ้านนี้ ซึ่งเขาจัดหมู่บ้านจัดมีการแสดง ต้อนรับนักท่องเที่ยวน่ะนะคะ มีกิจกรรมหลายอย่างมากมายให้นักท่องเที่ยวได้ชมได้ดูกันค่ะ เดี๋ยวคุณรตีพาไปชมนะคะว่าในช่วงที่พวกเราแวะไปเยี่ยมเขา เขามีกิจกรรมอะไรบ้าง มีการแสดงอะไรบ้าง ให้พวกเราได้ดูค่ะ ไปกันค่ะ ตรงนี้น่ะนะคะ เหมือนกับเป็นโรงเรียนค่ะ มีคุณครูสอนเด็กๆนะคะ และตอนที่พวกเราไป เขาก็ให้พวกเด็กๆมารวมกันอยู่ตรงนี้ เหมือนเป็นโรงเรียนอนุบาลนะคะ เขาก็มีการ ให้นักเรียนเนี่ยแสดงการนับ ภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ นับตัวเลขให้พวกเราชมค่ะ คนที่เป็น น่าจะเป็นหัวหน้าเผ่านะคะ หรือว่าเป็นหัวหน้ากลุ่ม ที่เขาต้อนรับนักท่องเที่ยวนี่นะคะ จากหมู่บ้านนี้ เขาสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ดีเลยนะคะ สามารถสื่อสารกับนักท่องเที่ยวได้อย่างดีมากเลยค่ะ นักท่องเที่ยวนะคะ คนที่จะไป Safari นี่นะคะ ส่วนมากเลย หรือทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะคะ จะต้องมาหยุดที่หมู่บ้านของชนเผ่า Maasai นี้นะคะ และพอพวกเราเข้าไปในหมู่บ้านนี้นะคะ ก็จะมี ตัวแทนของหมู่บ้าน ของชนเผ่ามาต้อนรับพวกเรา และก็พาพวกเราหรือนักท่องเที่ยวอื่นๆนะคะ เดินชม ความเป็นอยู่ในในหมู่บ้านของเขาใน กิจกรรมต่างๆของชนเผ่าของเขา หลังจากที่เด็กๆเขาได้แสดงความสามารถของเขานะคะ ในการอ่านตัวเลขที่เป็นภาษาอังกฤษให้พวกเราดูแล้วนะคะ ก่อนที่พวกเราจะลาจากเขาไป เขาก็มีการร้องเพลงให้พวกเราฟังด้วยค่ะ ฟังเพลงค่ะ หลังจากที่เราเดินชมตามหมู่บ้านดู บ้านที่เป็นกระท่อมดูความเป็นอยู่ของชนเผ่า Maasai แล้วนะคะ เราก็ไป ชมกิจกรรมของเด็กกันนะคะ ที่เขาแสดงโชว์ให้พวกเราดู หลังจากนั้นก็จะเป็นนี่ค่ะ ผู้ใหญ่ค่ะ เขามีการแสดงโชว์ด้วยนะคะนี่มีการเต้นมีการ ร้องเพลงค่ะ ไปไปชมกันค่ะ
Okay, this is a welcome dance. Where from?
Thailand.
Thailand.
Yes.
All of them.
No, my husband is German.
นี่คือการแสดงนะคะ รายการสุดท้ายที่ ชนเผ่า Maasai ได้แสดงให้พวกเราชมนะคะ ตอนปิดท้ายรายการค่ะ นะคะ ขอบคุณที่ติดตามคุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนตลอดมาและตลอดไปนะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจคุณรตีมาตลอดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ รอติดตามคลิปดีๆจากคุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนอีกนะคะ สวัสดีค่ะ